ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรหัสผ่าน รหัสผ่านถือเป็นด่านแรกและก็ด่านที่สำคัญสำหรับการปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเรา หลายคนอาจจะใช้รหัสผ่านเดิมมานานเป็นปี หรือบางคนอาจจะใช้รหัสผ่านที่สามารถที่จะคาดเดาได้ง่าย อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือว่ารหัสที่เป็นวันเกิดของตัวเอง และก็มันก็ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง วินาทีในการที่จะโดนแฮ็ก รหัสผ่านที่ดีควรจะมีลักษณะยังไงนะครับ ตัวรหัสผ่านที่ดีควรจะมีทั้งตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ และก็ควรจะมีตัวเลขและก็สัญลักษณ์พิเศษอยู่ โดยความยาวของตัวรหัสผ่านเอง ต้องมีความยาวไม่น้อยกว่า สิบถึงสิบสอง ตัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือแต่ละบัญชีไม่ควรที่จะใช้รหัสผ่านเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น รหัสผ่านในรูปนะครับ ถือว่าเป็นรหัสผ่านที่แข็งแรงมาก เมื่อเปรียบเทียบกันนะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งสองรหัสเนี่ยมันต่างกันอย่างเทียบไม่ติดนะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาคือเราใช้รหัสผ่านที่มันมีความซับซ้อนเนี่ย มันก็จะจำรหัสผ่านตัวเองไม่ได้นะครับ เราจะมีวิธีจัดการยังไง คำตอบก็คือเราก็จะใช้พวก Password Manager ซึ่งจะเหมือนกับเป็นตู้เซฟที่ใช้ในการเก็บรหัสผ่านของเรา เราก็จำแค่รหัสหลักเพียงอันเดียวก็พอ หลังจากนั้นเราก็ไปใช้ตัว Password Manager ในการที่จะไปดูรหัสอื่นๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะเตือนในการที่จะตั้งรหัสผ่านก็คือการนำเอาข้อมูลส่วนตัวมาใช้ในการตั้งรหัส อย่างเช่นชื่อเล่น ชื่อสัตว์เลี้ยง เบอร์โทร หรือปีเกิด เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้มันเป็นข้อมูลที่สามารถที่จะหาได้ในโลกโซเชียลนะครับ แล้วก็แฮกเกอร์เนี่ยสามารถที่จะคาดเดารหัสผ่านได้ภายในไม่กี่ครั้ง ดังนั้นก็อย่าลืมนะครับว่ารหัสผ่านมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือกุญแจสำคัญที่ปกป้องข้อมูลและก็การเงิน และก็ชีวิตดิจิทัลของเรา